คุณทราบดีว่าร่างกายของคุณต้องการสารอาหาร แล้วคุณจะไม่มอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับร่างกายหรือ เลือกผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอันดับหนึ่ง โดยเปรียบเทียบกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอื่น ๆ ในตลาดกว่าอีก หนึ่งพันหกร้อย ชนิด Essential ของยูซาน่าคือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิตามินและแร่ธาตุสำคัญที่คุณต้องการเพื่อสุขภาพที่ดีเยี่ยม และถ้าคุณคิดว่าการรับประทานวิตามินที่วางจำหน่ายอยู่ทั่วไปนั้น ให้ผลเหมือนกันคุณต้องคิดใหม่ ผลิตภัณฑ์ Essential ของยูซาน่าคิดค้นมาจากการวิจัยอย่างลึกซึ้งและทันสมัย พัฒนาโดยทีมนักวิทยาศาสตร์ผู้เชี่ยวชาญ ไม่ได้ผลิตขึ้นมาตามกระแสนิยมทางการตลาด นั่นคือเหตุผลที่ทำให้ Essential แตกต่างจากผลิตภัณฑ์อื่น ๆ ในตลาด Essential ได้รับการพิสูจน์แล้วว่ามีประสิทธิภาพมากกว่า ด้วยปริมาณสูงสุดของสารอาหารแต่ละชนิดที่ถูกดูดซึมได้ดีกว่า และรับประกันว่ามีปริมาณสารตรงตามที่ได้ระบุบนฉลากผลิตภัณฑ์จริง ไม่เพียงแค่นั้น การจะหาผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีสารอาหารหลากหลายเช่นเดียวกับที่มีอยู่ในผลิตภัณฑ์ Essential นั้น คุณต้องซื้อผลิตภัณฑ์หลายชนิด ซึ่งทำให้คุณต้องเสียเวลาและจ่ายเงินมากขึ้น เข้าร่วมกับผู้คนนับล้านทั่วโลก ซึ่งรวมถึงนักกีฬาชั้นนำกว่า หกร้อย คน ที่วางใจให้ผู้เชี่ยวชาญระดับโลกด้านโภชนาการส่วนบุคคลดูแลสุขภาพของพวกเขา ยูซาน่า สุขภาพ ชีวิตและวิถีของคุณ